สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องกระท่อมศึกษานะ <laughs> มาต่อจากคลิปที่แล้วเลยดีกว่านะ เมื่อกี้โทรศัพท์แอด แบตหมดนะ แอดก็เลยเอาเครื่องใหม่มาอัดนะ แอดต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะ เมื่อกี้แบตมันหมดจริงๆอะแอดก็ลืมดู ว่ามันเตือนอยู่ อยู่ดีดับปุ๊บไปเลย กำลังจะไปปั๊มน้ำรดให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะ เนี่ยนะ ตอนนี้ก็ปั๊มน้ำมาแล้วนะ เนี่ยหลังจากเราใส่ ฟางไปใต้โคนต้นนะ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยนะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะรดน้ำให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะ เนี่ยรดไปเลยนะ รดโคนต้นนะ เพราะเราเพิ่งจะใส่ปุ๋ยไปแล้วเรารดน้ำได้เลยนะเนี่ย รดโคนต้นไปเลย เนี่ยเราใส่ฟาง ฟางเขาก็จะยุบตัวลงใต้โคนต้นนะ เขาก็จะเก็บ น้ำได้ดีนะ พวกฟาง รดหลังใบได้เลยนะ นี่นะ เนี่ยรดได้เลย เนี่ยแอดก็ชอบรดล้างใบนะ เนี่ย รดให้ชุ่มๆนะ เนี่ยก็จะรดโคนต้น รดล้างใบเขาอย่างเงี้ย ใบเขาก็จะ โอเคนะ ก็สวยๆอยู่ แล้วก็ต้นนี้นะ รดได้เลย รดล้างใบ แล้วก็ยังไม่ <laughs> แต่งเลยนะ ยังไม่ได้แต่งต้นเลย เนี่ยล้างใบได้เลยนะฮะ หลังจากเราก็ลดความร้อนให้ต้นเขาด้วยนะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 9 โมงนะ แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ เพราะบางทีแอดก็ไม่ได้ลงคลิปเลย บางทีแอดก็ไม่ค่อยได้ว่างนะ วันไหนแอดว่างแอดก็จะทยอยลงให้ดูนะ เพราะบางทีวัน ไหนว่างแอดก็ชอบไปดู ตาม สวนต่างๆนะว่าใบเขาเป็นยังไงแล้วก็บางทีก็ไปเขาก็จ้างไปเก็บใบนะแอดบางทีแอดก็เลยไม่ว่าง เนี่ยนะ รดให้ชุ่มๆเลยนะ เนี่ยรดให้ชุ่มๆนะ เนี่ยพวกนี้เราก็ ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะเนี่ย เราก็จะรักษาความชื้นเอาไว้ให้ต้น นะเพราะแบบว่าหน้านี้มันร้อนนะเราก็ต้องช่วยต้นเขานิดนึงนะ เพื่อให้ต้นเขาออกใบมาให้เราสวยๆนะ เนี่ยก็รดได้เลยนะ ชุ่มๆขอให้ชุ่มๆนะเพราะแบบ เนี่ยเราจะดูยังไงให้ชุ่มๆนะฟางเขาจะยุบตัวลงไปนะ ฟางเขายุบตัวลงไปเลยแบบเห็นได้ชัดนะเพราะเวลา ฟางเขาได้น้ำเขาก็จะยุบตัวลงไปอันนี้ก็พอเวลาฟางย่อยสลายแล้วก็เป็นปุ๋ยได้อีกนะ เนี่ยถึงชอบใช้ฟางคุมโคนต้นนะ เพราะแบบฟางเนี่ยก็ช่วยรักษาความชื้นรักษาหน้าดิน แอนว่าฟางมีประโยชน์มากนะ ชุ่มๆเลยนะ แล้วก็ต้นนี้นะ ก็รดให้เลยให้ชุ่มๆ เนี่ยฟางเขาก็จะยุบตัวลงไปนะ เพราะฟางเนี่ยเขาเก็บกับน้ำได้ดีนะ เขาก็ จะคายน้ำออกมา แต่ก็ช่วย ได้อยู่นะช่วยกักเก็บน้ำได้ดีมากแอดก็ชอบนะ รดให้ฟางเขานาบติดดินไปเลยนะ ให้นาบติดกับโคนต้นไปเลยนะ เขาจะลงไปจนติด เองนะ เราไม่ต้องไปเหยียบไม่ต้องไปอะไรนะ <laughs> เราใช้น้ำเนี่ย ให้น้ำเขา ลงไปตามต้นนะเนี่ยอย่างเงี้ยก็แบบแบนติด พื้นดีแล้วนะเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะ เมื่อกี้ โทรศัพท์แอดแบตมันหมดพอดีนะแอดต้องขอโทษจริงๆนะ แอดก็จะมาอธิบายพวกเรื่องกระท่อมอะไรอย่างเงี้ยนะ พวกการบำรุงรักษาแล้วก็ การดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็การเสียบอะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีข้อสงสัยอะไรก็เม้นถามแอดกันได้นะ เนี่ย แอดก็ชอบรดล้างใบอย่างนี้นะ โอ้แดด9 โมงนี่ แรงสุดยอดเลยนะฮะ แดดแรงมากเลยนะครับวันนี้ เนี่ยนะก็รดไปเลยนะให้ฟางเขา ชุ่มๆนะ นี่นะก็จะประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจใบหรือสนใจยอดก็เม้นสอบถามแอดกันเข้ามาได้นะ เดี๋ยววันนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะเดี๋ยวแอดก็ต้องไปใส่ ปุ๋ย โซนอื่นอีกนะแล้วก็จะไปเอาฟางมาใส่โคนต้นนะ วันนี้งานเยอะเลย <laughs> แอดก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องกระท่อมศึกษาด้วยนะ เดี๋ยวแอดมีคลิปอะไรดีๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูได้ชม เพื่อนๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะ เดี๋ยวนี้แอดก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ